Good Morning Podcast จะเช้าสายบ่ายเย็น เราก็ Good Morning Build Energy ด้วยสาระ Good Good กับผมวุฒิเพ้งเจ้าของ YouTube Channel ProsShare Good Food for Thought สวัสดีครับ พบกับรายการ GooodMorning Podcast กับผมวุฒิเพ้งเราเดินทางมาถึง EP ที่ 20 กันแล้ว โดย EP ก่อนหน้านี้ผมได้เล่าถึงหนังสือชีวิตติดปีกด้วยศิลปะการช่างแม่งของคุณมาร์คแมนสัน เขาเนี่ยมีสไตล์การเล่าเรื่องแบบยียวนกวนประสาทแต่มีเนื้อหาส่งเสริมความคิดที่ดีได้อย่างไร ไปย้อนฟังกันได้ครับ ส่วน EP ที่ 20 นี้ผมจะมาเล่าเรื่องใหม่ที่เป็นนิตยสารในดวงใจที่ผมชื่นชอบ นั่นก็คือนิตยสารคิด CreativeThailand นิตยสารสำหรับความคิดสร้างสรรค์ผลักดันเศรษฐกิจไทย จะทำโดยองค์กรที่ชื่อว่า TCDC Thai Creative and Design Center ไม่นานนี้ผมสังเกตได้ว่าบนหัวเขาเปลี่ยนเป็น CEA Creative Economy Agency ซึ่งทั้งสององค์กรนี้ก็อยู่ภายใต้สำนักงานนายก จัดทำมาถึง 12 ปีแล้ว ผมอยากจะขอพูดความประทับใจเกี่ยวข้องกับองค์กร TCDC ที่เขาบอกว่าเป็น Creative and Design Center เขาไม่ได้เน้นเรื่องของ ดีไซน์ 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 ว่าดีไซน์แล้วสวยแล้วหล่อแล้วกินไม่ได้ เขาเอาเรื่องของเศรษฐกิจ apply ใช้ในการทำธุรกิจ Business มีเทคโนโลยี ห้องสมุดวัสดุที่เอาวัสดุเอามารวบรวมกันเพื่อให้เอาไปทำงานต่อยอดได้ วัสดุเป็นเบื้องหลังของการพัฒนาทุกสิ่งอย่างของโลกเรากันเลยนะครับ ตอนที่ผมได้ไป museum แห่งหนึ่งที่เช็กในยุโรป มันเป็นปราสาทยุคกลาง แล้วก็มีการเล่าเรื่องการพัฒนาในยุค medieval หรือว่ายุคกลางว่ามีวิวัฒนาการมาอย่างไร และหนึ่งในสิ่งที่เขาพูดถึงก็คือเก้าอี้ อยากให้นึกถึงยุคกลางแบบในหนัง Game of Thrones อ่ะ มันใหญ่ๆหนาๆหนักๆ ขาเรียกว่าหนาถึกตัก แล้วก็พัฒนาให้ขาบางลงบางลงบางลง นั้นเกิดจากการที่เรามีโลหะใหม่ๆ ที่ทำให้เครื่องมือในการเหลาขาเก้าอี้เล็กลงเล็กลงเล็กลง สวยงามมากขึ้น เกิดจากวัสดุศาสตร์ที่พัฒนาต่อมากันเรื่อยๆ และนอกจากนี้ TCDC ก็จัดงานอีเวนท์ที่ดีๆ ไม่ว่าจะเป็นงาน Creative Unfold ที่เป็นสัมมนาเชิญดีไซเนอร์ระดับโลกแบบโอ้โห ประทับใจ inspire มาก รวมไปถึง Trend Book บอกเล่าแนวทางการดีไซน์ในแต่ละปี การจัด Bangkok Design Week ทั้งนี้ผมได้เริ่ม search ดูคำว่า TCDC อยู่ใน Blockdit ยังไม่ขึ้น ถ้าเกิดใครได้เชื่อมโยงกับองค์กรแห่งนี้ ฝากบอกนิดนึงว่าผู้ใช้แอปใน Blockdit เนี่ยน่าจะเหมาะสมกับสไตล์ของ TCDC เป็นอย่างยิ่ง ต่อมาผมจะมาพูดถึงตัวนิตยสารคิด สิ่งที่ผมชอบนิตยสารคิดเป็น theme magazine ในนิตยสาร1ฉบับ1เดือนเนี่ยเขาจะพูดใน1 topic ใน1เรื่องแบบครบทุกแง่ทุกมุม ดีไซน์เนี่ยต้องนำมาอยู่แล้วเป็นครีเอทีฟแล้วก็เรื่องของเศรษฐศาสตร์การประยุกต์ใช้ในเรื่องของเมือง วัสดุศาสตร์ หนังสือ เรื่องของหนัง และที่สำคัญที่ผมอยากจะมาเล่านิตยสารคิดเป็นหนังสือที่นำเทรนด์ แล้วก็หลายๆเรื่องที่ผมเคยอ่านเมื่อนานมามากแล้ว มันเกิดขึ้นจริงในโลกทุกวันนี้แล้วครับ และเรื่องเหล่านั้นผมจะมาเล่าใน EP ต่อๆไป โดยหนึ่งในเรื่องที่ผมอยากจะเล่าก็คือเรื่อง plant-based protein มันเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นไปได้หรอ ห้องวิทยาศาสตร์จะสามารถสร้างเนื้อให้มันเหมือนเนื้อจริงๆได้หรอ แล้วก็พูดถึงว่าราคามันสูงมาก ปี 2019 เนี่ยผมได้ไปที่ออสเตรเลียไปที่เมืองเมลเบิร์น ร้านที่ชื่อว่า Hungry Jack เป็นร้านอารมณ์แบบ Burger King ของออสเตรเลีย เขามี plant-based protein ขาย อร่อยเลยล่ะ แทบจะไม่รู้เลยว่านี่คือเนื้อที่ทำจากห้องวิทยาศาสตร์ มีราคาที่จับต้องได้กันแล้ว รวมไปถึงไปเจอปกหนึ่งที่ผมต้องมาตามอ่านในยุคที่มันออกมาเมื่อปี 58 ผมรู้สึกว่ามันไกลตัว ปกที่ชื่อว่าเมื่อโลกวงเล็บโรคไร้พรมแดน นิตยสารเล่มนี้ได้พูดเมื่อ 6 ปีที่แล้ว เกี่ยวกับอีโบลาโรคที่เกิดขึ้นที่แอฟริกามันดูไกลตัว แต่ทุกวันนี้มันดูใกล้ตัว ลองมาฟังกันครับ EP ต่อไปที่ผมจะพูดในเรื่องของโรคไร้พรมแดนนั้นเป็นอย่างไร แล้วเจอกันใน EP ต่อไป สวัสดีครับ
ถ้าคุณชอบคลิปนี้ให้กดติดตามเลยครับ กด Subscribe ที่ YouTube Channel ProsShare รวมถึง Podcast ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast Spotify Podbean Google Podcast และ Blockdit และพูดคุยกันได้ที่ Facebook Fanpage GooodMorning Podcast Good มี O 3 ตัว มีคลิปดีๆ ในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วเจอกัน GooodMorning Podcast.